สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Ruangrong Butsaphorm นะคะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องประโยชน์ของนันทนาการมีด้วยกันหลายหัวข้อนะคะ เราจะยกตัวอย่างมาแค่ 10 หัวข้อนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ 1. ช่วยให้คนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปกติคนมีเวลาทำงาน เวลานอน กิจวัตรประจำวัน ยังเหลือเวลาอีก 5-7 ชั่วโมง สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยการร่วมกิจกรรมนันทนาการจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมค่ะ 2. ช่วยให้บุคคลในอาชีพต่างๆ ได้พักผ่อน มีโอกาสผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อย มีเวลาร่วมสนุกสนานในกิจกรรมนันทนาการ ใช้เวลาอื่นๆ ให้เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ค่ะ 3. ช่วยในทางสุขภาพจิตปัญหาต่างๆ ในชีวิตเหล่านี้นำไปสู่สุขภาพจิตเสื่อม การประกอบกิจกรรมนันทนาการจะช่วยให้สุขภาพดีแจ่มใส ปราศจากปัญหาต่างๆ และยังแก้ไขสุขภาพจิตเสื่อมได้ด้วยค่ะ 4. ป้องกันอาชญากรรมและความประพฤติเกเรของเด็ก ปัญหาวัยรุ่นที่เกิดขึ้นมีมากมาย ซึ่งเนื่องจากวัยรุ่นเหล่านี้ใช้เวลาว่างเหล่านั้นไปในทางที่ผิด เช่น ลักขโมย ก่ออาชญากรรมค่ะ 5. ช่วยบำรุงขวัญ ความแข็งแรง และความอดทน นันทนาการทำให้ร่างกายแข็งแรง รื่นเริง สนุกสนาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้บำรุงขวัญ บำรุงน้ำใจ มีกำลังใจ มีความแข็งแรง อดทนเพื่อหน้าที่ค่ะ 6. ส่งเสริมให้เกิดความสุข ความพอใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการ ย่อมพอใจในกิจกรรมนั้น ผลที่ได้รับทำให้เขามีความสุข สดชื่น เพลิดเพลิน สนุกสนาน พอใจในชีวิตและสังคมค่ะ 7. ช่วยให้ความปลอดภัยแก่สังคมประชาชนอยู่กันอย่างหนาแน่น จะหาพื้นที่ว่างสำหรับเล่นสำหรับพักผ่อน ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยแก่เด็ก ควรจัดสนามเด็กเล่น สนามกีฬาให้เพียงพอค่ะ 8 ช่วยเสริมความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจ สมาชิกภายในครอบครัวมีโอกาสพบกันเสมอ และได้แสดงความเห็นอกเห็นใจ โดยใช้กิจกรรมนันทนาการเข้าร่วม เพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีค่ะ 9 ส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี บำรุงรักษาสุขภาพ ใช้เวลาว่างในทางที่ถูก ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคม รักความยุติธรรม ไม่เห็นแก่ตัว รักหมู่คณะ มีน้ำใจ รักการให้บริการ อาสาสมัคร และช่วยเหลือสังคม 10 ส่งเสริมให้มีการสงวนทรัพยากรธรรมชาติ นันทนาการมีนโยบายให้สงวนป่าไม้เพื่อเป็นอุทยาน เป็นสวนพฤกษชาติ เพื่อให้ประชาชนได้แสวงหาความสุข ความพอใจ ความเพลิดเพลินจากธรรมชาติที่สวยงามค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับฟังการอธิบายเรื่องประโยชน์ของนันทนาการ ขอขอบคุณค่ะ